อาการผู้หญิงหมดใจหมดรักนะคะ สวัสดีค่ะ พบเจอกับก้อยนะคะ ก่อนอื่นแนะนำก่อนนะคะว่าช่องก้อยเป็นช่องเนื้อหาสำหรับผู้ใหญ่ อาการผู้หญิงหมดใจหมดรักเป็นแบบไหน เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ข้อหนึ่งนะคะ ไม่โทรหาคุณหรือโทรมาเขาก็ไม่อยากจะรับสายนะคะ ข้อสองเงียบนะ ไม่พูดไม่บ่นเหมือนเคยนะคะ ข้อสามไม่สนใจว่าคุณจะไปไหนนะคะ ข้อสี่จะเฉยๆเวลาคุณกลับบ้านนะคะ ข้อห้าไม่อยากให้คุณร่วมหลับนอนนะคะ เวลาคุณเข้าไปเล้าโลม จะถูกปัดป้อง จะถูกปฏิเสธนะคะ หรือยอมก็ยอมแบบเซ็งๆนะคะ สาเหตุนะคะ ที่ผู้หญิงหมดใจหมดรักนะคะ มันย่อมมีสาเหตุที่สะสมมาเป็นเวลานานนะคะ การที่ผู้หญิงคนหนึ่งจะหมดรักคุณนะคะ ก็คือความเบื่อหน่ายนะคะ เบื่อหน่ายจากอะไรบ้างนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ หนึ่งคุณเป็นคนหล่อแหละ พูดไม่มีสัจจะไม่รักษาคำพูด พูดให้ความหวังแต่ไม่ทำตามนะคะ ข้อสองนะคะ คุณไม่มีความเป็นผู้นำ ไม่มีความคิดที่จะสร้างฐานะนะ มีความคิดที่ผิดๆนะคะ มีหนุ่มบางคนนะคะ หาเงินมาได้นะ ทุ่มเทให้กับการซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่นะคะ ทุ่มซื้อเยอะๆ เพื่อหวังถูกรางวัลใหญ่ เพื่อจะให้ตัวเองรวยนะคะ ซึ่งเป็นความคิดที่ผิดนะคะ ทีนี้เรารู้แล้วว่าอาการสาเหตุที่ผู้หญิงหมดใจมาจากอะไรบ้างนะคะ วิธีการแก้นะคะ คือนะคะ เลิกกันให้ขาด เพื่อตัดไฟแต่ต้นลมนะคะ คลิปวิดีโอนี้ไม่เหมาะกับคนดีนะคะ ถ้าใครไม่เป็นแบบนี้เลื่อนผ่านได้เลยค่ะ ก้อยพูดจากเรื่องจริงนะคะ เวลาตัวเองหนุ่มนะคะ ทำมาหากินได้ ไม่รู้จักเก็บออม แต่พอแก่ตัวนะคะ คิดถึงบ้าน คิดถึงลูกเมีย แล้วแล้วคลานกลับบ้านนะคะ เดี๋ยวก็จะทิ้งลิงก์นะคะ ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ เพื่อให้คุณจิ้มนะคะ ไปเป็นเพื่อนกับก้อย แล้วก็พูดคุยกันนะคะ ในไลน์นะคะ ไว้เจอกันคลิปวิดีโอต่อไปค่ะ